เปลี่ยนการเรียนการสอนธรรมดาให้กลายเป็นเกมสุดสนุกนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่คลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไป ครูทุกท่านไม่ควรพลาดนะครับ โดยเฉพาะคุณครูคณิตศาสตร์ และคุณครูที่สอนอยู่ประจำชั้นนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในวันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของเว็บไซต์ใหม่นะครับที่ชื่อว่า BoddleLearning dot com นะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราติดตามกันต่อได้ที่คลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเต็มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านจะต้องมาที่เว็บไซต์ที่เขียนว่า BoddleLearning dot com นะครับ B O D D L E L E A R N I N G dot com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเขียนอาจจะเห็นภาษาอังกฤษที่เขียนไว้ประมาณว่าเว็บนี้เนี่ยสามารถช่วยทำให้การเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกสนานได้ง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องที่สนุกสนานได้อย่างแท้จริงนะ ถ้าเกิดคุณได้มาลองใช้เว็บของเราอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบอกว่าเว็บนี้เนี่ยช่วยจะทำให้นักเรียนเนี่ยหลงรักการเรียนรู้ กระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ตามความแตกต่างความถนัดความสามารถของแต่ละคนได้นะครับ เรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอแค่นักเรียนมีอุปกรณ์นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็สามารถที่จะเข้ามาสนุกสนานมาเรียนรู้ในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ แล้วก็มี report หรือว่าผลรายงานของนักเรียนเนี่ยเป็นรายบุคคลให้คุณครูสามารถดูความก้าวหน้าหรือความคืบหน้าของนักเรียนได้ด้วยนะครับ เมื่อเลื่อนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ Check out the game เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะครับกดดูคลิปนี้ ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีเศษๆนะครับ อยากให้ดูจนจบจะได้ เข้าใจนะครับว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับคร่าวๆ ก็อยากให้กดดูคลิปนี้กันนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่พาไปกดดูกันแล้วกันนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่สาม step นะครับ เดี๋ยววันนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะเริ่มต้นไปสมัครเป็นสมาชิกในฐานะของคุณครูกันนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปสมัครนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ไม่ว่า iOS หรือว่า Android สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคำรีวิวจากคุณครูนะครับ ที่ต่างประเทศด้วยว่านะครับ ใช้เว็บนี้แล้วมันดียังไงนะครับ ช่วยเพิ่ม skill อะไรบ้าง นักเรียนชื่นชอบมากแค่ไหน มีเครื่องมืออะไรที่สนับสนุนการเรียนรู้สนุกสนุกบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเว็บไซต์นี้สำหรับคุณครูด้วยนะสำหรับพ่อแม่ด้วยนะนะครับ ที่จะส่งต่อเว็บไซต์นี้ไปให้กับเด็กๆ หรือว่านักเรียนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในหน้าแรกคร่าวๆ ยังไงถ้าเกิดมีเวลาได้เข้ามาแล้วก็ลองอ่านดูกันก็แล้วกันนะครับ ต่อไปครับพาไปสมัครสมาชิกแบบฟรีๆกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่า create free account as a teacher or parent เดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ ผมก็จะกดไปที่ teacher ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นปุ่มที่เขียนว่า teacher สีส้มๆ ตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะพาเข้ามานะครับในหน้าของการสมัครสมาชิก เราจะต้องทำการกรอกอีเมลลงไปนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะขออนุญาตกรอกอีเมลลงไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ แอบเอาอีเมลคุณพ่อมาอีกแล้วนะครับ อย่าไปบอกท่านนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะกรอก password ลงไป ซึ่งในที่นี้ผมแนะนำให้ password นั้นมีทั้งตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่นะครับ อักขระแล้วก็ตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สัก แปด ตัวอักษรก็จะแจ่มเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เว็บไซต์เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปกรอกแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หรือว่าเป็นตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะไม่ไม่ยอมนะครับสำหรับหลาย ๆ เว็บไซต์ แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก มีอักขระด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้วยเนี่ยทุก ๆ เว็บไซต์เลยนะครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีปัญหานะครับผม หลังจากที่กรอกอีเมลแล้วนะครับ ใส่ password ยืนยัน password แล้วนะครับ ให้เรากดที่ I agree นะครับ แล้วก็กด sign up ได้เลยนะครับ พอเรากด sign up แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะต้องยืนยันอะไรต่อนะครับ โอเค ผมจะกรอกข้อมูลลงไปว่า TeachdentShare นะครับ ก็จะกรอกเป็นอ่า first name กับ last name ลงไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากรอกนะครับในส่วนของ first name กับ last name แล้วเรากด next นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคุณรู้จักเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ได้ยังไงนะครับ ผมบอกว่าผมรู้จักจาก YouTube ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อ่าอื่นๆเนี่ยผมจะไม่ติ๊กก็แล้วกันนะครับ ผมบอกว่ารู้จักจาก YouTube แล้วก็กด next นะครับอ่า state นะครับ ลองเลือกดูซิว่ามี Thailand ไหมนะครับ ผมจะลองพิมพ์ ที เอช นะ อ๋อ ไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่กรอกเราก็กด skip for now ได้เลยนะครับ ตรงนี้ select state เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ กด skip for now ไปเลยนะครับ เมื่อกด skip for now แล้วนะครับ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ย import นักเรียนเข้ามาจาก Google Classroom หรือว่า Clever ก็ได้ แต่ว่าในตรงนี้ผมจะยังไม่มีการ import ใดๆเข้ามานะครับ ผมจะ enter classroom name นะครับ เพิ่มใหม่เลยเป็น ที ดี เอส classroom นะครับ ใส่เป็น underscore แน่นอนครับมี สอง วิชาให้เลือกนะครับ หลายๆเว็บไซต์เลยก็หลายๆท่านก็ นำเสนอเข้ามาเหมือนกัน เฮ้ย ถ้าเกิดเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยมันมีการสร้างคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาได้เองคงจะดีนะครับ แบบ Prodigy เหมือนกัน Prodigy เนี่ยก็จะมีสอง สองเรื่องนี้ก็คือ คณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมจะเลือกทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเลือกเป็นสักเกรด เล็กๆกันแล้วกันนะครับ เป็นเกรดสองก็แล้วกันนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่เลือกได้ไหมนะครับ อ๋อ อินโดนีเซียมีให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น Common Core นะครับ โอเค ใส่ Classroom Name Math and English ติ๊กเลือกทั้งสองอันนะครับ เกรดจะเลือกเป็นเกรดสองนะครับ แล้วก็ กด Create Classroom เลยนะครับ หลังจากที่กด Create Classroom แล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของการ Add นักเรียนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับ จะขออนุญาตยกไว้ในคลิปต่อไป เพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคครับ ในวันนี้เราได้รู้จักกับหนึ่งเว็บไซต์ที่น่าจะยอดเยี่ยมแน่ๆนะครับ นั่นก็คือ BoddleLearning dot com นะครับ แต่ก็ยังไม่อยากให้เชื่อว่าจะเจ๋งจะดีขนาดไหน อยากให้ติดตามกันตอนต่อๆไปนะครับ และเมื่อติดตามจบแล้วก็อยากให้ ลงมือเรียนรู้นะครับ แล้วก็นำไปใช้จริงๆนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว ผมอยากจะเชิญชวนให้ สมัครทันทีนะครับ สมัครกันตอนนี้เลย ส่วนจะได้ใช้ไม่ได้ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดูจบแล้วอยากจะชวนสมัครไว้ก่อน เพื่อที่จะนะครับได้สิทธิ์ดีๆนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้ยังสมัครฟรีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้สมัคร สอง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนผ่านไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบแล้วก็อยากให้สมัครกันนะครับผม คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจเห็นและเป็นประโยชน์ และน่าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และที่สำคัญจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ง่ายๆ เพียงแค่กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้านะครับ BoddleLearning dot com episode ที่สอง ตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว ชวนทำอะไรครับ แน่นอนครับ สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ